กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปมูกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปมูกันที่ต้นจามจุรียักษ์หรือต้นก้ามปู มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวจะขอกล่าวประวัติคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ ใต้ร่มเงาของผู้เฒ่าอายุกว่า100 ปี จามจุรียักษ์ให้ความร่มรื่น และเป็นอาหารตาแก่คนที่มาเยือน แต่ในขณะเดียวกันก็มีมนต์แห่งความขลังล่องลอยอยู่ในบรรยากาศ อาจเป็นเพราะกลิ่นของธูปที่นักท่องเที่ยวต่างพากันมาสักการะบูชา เสียงของกระบอกเซียมซีในศาลก็ดังไม่ขาดสาย ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนไทยอยู่คู่กับวัฒนธรรมการนับถือต้นไม้ใหญ่มายาวนาน ในจังหวัดหนึ่งมักจะมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยหนึ่งต้น ผู้คนต่างวนเวียนเข้ามากราบไหว้ขอเลขเด็ด ต้นจามจุรียักษ์แห่งจังหวัดกาญจนบุรี ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เปรียบเสมือนต้นแห่งโชคลาภที่คนแวะเวียนเข้ามาบนบานศาลกล่าวขอเลขเด็ดกัน ทั้งยังโด่งดังในเรื่องของการกล่าวขานปากต่อปากนะคะเพื่อนๆว่ามาที่นี่แล้วถูกหวยปังๆค่ะ คนส่วนใหญ่นิยมมาขอหวยกันนะคะ วิธีการขอก็ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ เพียงแค่เราไปไหว้ตรงศาลเจ้าแม่จามจุรี จุดธูป9ดอก แล้วก็เขย่ากระบอกเซียมซีนะคะ คนแถวนี้เขาเรียกว่าติ้ว เลขอะไรหล่นลงมา เราก็เอาเลขนั้นไปแทงหวยเลยค่ะ วิธีแก้บนก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ เราบนอะไรไว้พูดอะไรไว้ เราก็นำสิ่งนั้นมาแก้ เจ้าแม่เขาจะชอบชุดไทยสวยๆนะคะเพื่อนๆ บางคนก็บอกว่าเจ้าแม่จะไปที่บ้านนะคะ ไปเข้าฝันบอกให้มาทำบุญที่นี่ เขาก็มากันค่ะ มาขอเลขเด็ดเขาก็ยังถูกหวยปังๆกันเลยค่ะ ที่ผ่านมาก็200,000 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเรื่องเล่านะคะ ของคนที่เขาปังๆกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอกล่าวประวัติเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ เรื่องแรกนะคะ ก็มีนายทหารคนหนึ่งนะคะ เขามาทำงานที่นี่นะคะ ตั้งแต่รถใน10นะคะ เขาก็มาขอเรื่องของยศนะคะ ตอนนี้ก็ได้ยศใหญ่นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องที่2นะคะ เด็กกรุงเทพนะคะ เขามาทำงานเป็นนายธนาคาร เขามาขอกุมารนะคะเพื่อนๆ กุมารก็ตามไปอยู่ที่บ้าน ก็ให้โชคให้ลาภเฮงๆปังๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่องที่3ก็มีครอบครัวหนึ่งเขาอยากให้ลูกสอบข้าราชการได้ ก็เลยมาบนบานนะคะ แล้วเขาก็ได้จริงๆ เขาก็นำผ้าสามสีมาแก้บนนะคะ จนปัจจุบันนี้ลูกเขาก็เกษียณอายุแล้วค่ะ เรื่องต่อมานะคะ เรื่องที่4จะมีพ่อค้าแม่ค้าจากตลาดวงเวียนใหญ่เขามาเยี่ยมชมนะคะ เขาเหมารถบัสกันมา เพราะเขาได้ข่าวว่ามีคนถูกหวยจากต้นจามจุรีนะคะ เขาก็ถูกกันยกคันรถบัสเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็เลยพากันมาแก้บนจ้างนางรำจากกรุงเทพมานะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ จากชาวบ้านที่เขาดูแลศาลนะคะ เนื่องจากว่าลูกชายเขาเนี่ย ไปลบหลู่นะคะ แล้วก็ขับรถออกไปแล้วก็รถคว่ำด้วยความที่แม่กลัวลูกชายจะเกิดอันตราย ก็เลยต้องวนรถกลับมาเพื่อมาขอขมานะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ ประวัติคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้เลย แต่ที่แน่ชัดก็คือต้นจามจุรียักษ์เนี่ยอยู่ด้วยลำต้นของตัวเองมาตั้งแต่ต้นนะคะ ไม่เคยมีใครเข้าไปยุ่งหรือว่าไปดูแลนะคะ ปล่อยให้อยู่ดูแลตัวเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับออกมาดีกว่าที่คาดค่ะ โดยปกติแล้วกิ่งก้านของต้นจามจุรีจะเปราะง่ายแล้วก็หักง่ายนะคะ แต่สำหรับต้นจามจุรียักษ์ต้นนี้นะคะ เขาบอกว่าอึดมาก แม้แต่กิ่งแห้งขนาดไหนก็ไม่ยอมหล่นนะคะเพื่อนๆ ที่นี่เวลาลมพัดรุนแรงนะคะ ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้านะคะ พังระเนระนาดเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปที่ศาลเจ้าแม่จามจุรีนะคะ เป็นศาลาแปดเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้ามากราบสักการะขอโชคขอลาภกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเฮงๆปังๆมากเลยค่ะ ปกติแม่จามจุรีนะคะ จะอยู่ตรงต้นที่เป็นต้นจามจุรีสดนะคะ ตรงนี้เข้ามาข้างใน เดี๋ยวเราขอพรกันเลยค่ะ แล้วก็เสี่ยงโชคกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาจ้า ขอให้เพื่อนๆ FC นะคะ มีโชคเฮงๆปังๆร่วมกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเราสมหวัง เดี๋ยวเราจะนำของมาถวายนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆ FC นะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปมูที่ไหนกันนะคะเพื่อนๆ ขอให้เราเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะ
กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้